ได้แล้ว ไปได้แล้วพี่น้อง <laughs> แนวหายาก ได้แล้ว โอ้ย หายากคัก แนวนี้ อีหลี ผู้ใดบ่เชื่อว่าหายากนี่ เจ้าไปหาอยู่หมดมื้อเจ้าก็บ่ได้ แนวนี้ เชื่อข้อยบ่ ไปย่างหาอยู่หมดมื้อเจ้าก็บ่ได้กิน อันนี้ ข้อยสิบอกให้ หายากคักยากแน่ คันเจ้าบ่ไปหาอยู่ตลาด <laughs> แต่อยู่ตลาดจักสิมีบ่มีเด้อ นี่เด้อ เอ้า บ่เป็นการเสียเวลา มา กินกันเลย เห็นอยู่บ่ครับนี่ เห็นบ่ นี่ล่ะ หายากบ่เจ้าว่า เจ้าไปหาซื้ออยู่ตลาดก็บ่มีเด้อ นี่สิบอกให้ ไปย่างหาเบิ่งโลด <laughs> หาบ่ได้ง่ายๆ มาครับ เอามามีแต่ตัวไข่ๆ เลยเด้อนี่ นี่ เด็ดปีกออกก่อนขั้นแรก
น้องอยากกินแซมมันบ่กิน
เบิ่งไข่โลด เอ้ย เดี๋ยวแกะให้เบิ่งเลยครับ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งเลย
เอามือบังคอมันย้อนแสง ย้อนแสง
โอ้น่ะ มีแต่ไข่เนื้อๆ ทั้งนั้น
เอามือบัง
เห็นบ่
บัง
เอ้า เห็นบ่เห็นก็ซ่างดอก กินโลด <laughs> หิวแล้ว คักอีหลี แมงดาไข่ แนวมัก ผู้ใดบ่มักก็สิว่ามันบ่แซ่บ แต่มักครับ หมดตัวมันก็แซ่บ กินไข่เนาะก่อน หัวมันเอาไว้ใส่ตำใส่ป่นก็ได้ดอก ของหายากเด้อนี่เด้อ ย่างหาอยู่หมดมื้อก็บ่ได้กินเด้อนี่เด้อ ลองโลดไข่มัน เอ้ย คักคักคัก ไข่ทุกตัว เขาเจ้ารับรอง หาบ่ยากหรอกว่าซุมื้อนี้ ว่าแต่เห็นเพจเขาเจ้า <laughs> แต่หานำตลาดนี่บ่มีดอกครับ พวกน่ะ ไข่มัน คักคัก ได้การคัก ไข่มันก็แซ่บเด้อ อยู่นำต้นเขาสมัยแต่เด็ก แต่ซุมื้อนี้สงสัยหากินบ่ได้ละ ส่ำนี้แหละครับ แซ่บคัก สั่งมากินลองเบิ่งเด้อ แมงดาไข่ สุดยอดตัวนั้น หมด